สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมเด้อครับผม วันนี้เดินทางนะครับเนาะครับพามารับชมครับพ่อศักดิ์พี่น้อง ครับงวดวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อย หกสิบหก นะครับผม งวดที่ผ่านมาครับ สิบเก้า บนตรงๆนะพี่น้องชุดล่าง ห้าหก มา หกห้า ครับ พ่อศักดิ์นะครับพี่น้องครับ เอาพาย เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่อง มา รับชมต่องวดน้ำกัน <laughs> พ่อศักดิ์อยู่พุ่นพี่น้องครับว่าพ่อศักดิ์เพิ่นจะได้ต่องวดหรือยังนะพี่น้องเนาะครับจึงเข้าไปหาพ่อเพิ่นน้ำกันไปฟังน้ำกันพี่น้องครับ เอฟ ซี ก็ถามเขามาหลายหลักสิบหลักหน่วยพ่อศักดิ์นะครับท่านผู้ชม อ่าเอาพ่อเพิ่นก็นั่งอยู่นะครับ มา อ่ามือก้อนพ่อเพิ่นว่ายังท่านได้ได้นะครับผม ครับ เอานะครับเนาะ เอานะครับเนาะ
ไล่โจรค่ะไล่โจร
ฟ้าทลายโจรเอาสวัสดีพ่อ นี่ครับสวัสดีพ่อ
แก้วัดแตก
<laughs> เอา เอฟ ซี รอดิพ่อเอา
โอน เอาไล่มือคือจังเขียนคักเนาะนี่เนาะ
<laughs>
เอาเห็นแล้วเนาะนี่ดิ
ใส่พ่อเอาเอา
ไล่มือ
เอานะพี่
ลายมือพ่อศักดิ์คักๆ
นี
ไปตกตกอยู่ไส่ก็เห็น
แล้วนี่ค่ะ จ้ะ
พูดนะหนึ่งเก้าตรงตรงๆ
แม่นอยู่บ่ว่าหันบ่นี่
ชุดบนแมน
แม่นแล้วเนาะ
บ่แม่นจังไดเนาะ
สิบบน
ค่ะ
หนึ่งเก้า
อ่า
อืม
โอ้
หุ่นเห็นว่าลายเส้นพ่อศักดิ์พร้อมบุญ
โอ้ยอันนี้ อันนี้สิบ สิบมันมันจุดอันหนึ่งกับสี่
พ่อ
ค่ะ
บัดไปเห็นสูตรหนึ่งสี่หายยังแต่หนึ่งตัวเดียว
ชุดล่างนี่
อืม
หลักหน่วยเก่าเบิดบัด
ก็ถือพ่อ ชุดล่างนี่ก็ถือว่าตรงๆดิสิบล่างพอสักมีหากับหกกันบ่พ่อ
เออเออมันมันมันมีหากับหกเนาะแม่น
เออแต่ว่าพอพอสักจับแค่หาหกซื้อๆถ้าจับหลักหกกับหกหากะกะตรงๆคือกัน
ก็นี่ก็นี่เด้ตัวใส่มันเนาะ
แม่นพ่อ
แน่ บ่แม่น เขียนเลขออกแล้วจังมาเขียนดิน่ะ
บ่บ่ครับ
ค่ะ
ชุดบน
ให้ บ่ได้ขาศูนย์ให้ซื่อๆตัวนี่ว่างั้น
ชุดบนนี่ก็ตรงชุดบนนี่ก็ตรงๆเนาะพี่น้องเนาะ
มีหลักฐานอยู่ค่ะพ่อ
ชุดล่างนี่ก็ถือว่าตรงๆพี่น้องครับ
มันนี่เห็นเห็นตัวนี่หลักฐานมัน
นี่พ่อหลักสิบแมนหลักสิบคือหากับหก เอา
แต่ว่าปล่อยให้ลูกปล่อยหกตัวเดียวเด้
หกเลยแมันบ่
หกก็ไปไล่จังซี่แล้วว่าสันบ้านมันผันมาเน้นแต่ตัวนี้ไหมโอ
อ่า หกสามบ่พ่อ
อืม้
ยหกสาม
ค่ะ
อันขนาดอยู่พุ่นก็ยังไปมากหกสาม
อ่า
คืออยู่พี่อยู่
กับ นี่ท่านผู้ชมของงวดที่แล้ว
เพราะว่ามันบ่มานำกันหกกับสาม
อืม ถึงเลขอีกบ่ปัว
ค่ะ
อัญญาไล่หลอก
<laughs> เอาพ่อ อ่าซ่องละสองร้อยของบ่าวเฒ่าเนาะพี่น้องเนาะ
บ่เป็นหยังเบาเบาเฒ่าบ่เป็นหยังดอก
พอสัก
คือบ่ถือบ่เอาเงิน
เคยนำ เคยนำออกไปให้อยู่ท้องหน้าอยู่
เคยแหละครับผม บ่ขาดที่พอแต่ว่า
แต่ว่าแต่ว่าผู้ผู้นั้นนั่งกัน
งวดนี้ก็งวดนี้ก็ไอ้นี่ก็คิดว่าอาจารย์อยู่ที่พ่อ
ยังคิดนำอยู่เด้ผู้นั้น
พูดอะไรครับพ่อ
ผู้ซ่องลงไปให้ท้องหน้าน่ะ
<laughs>
เอาไปให้
เอาพ่อจะให้ชุดใดก่อน
เขียนหาแม่มันก่อน
เอาลัก
หาตำราก่อนบ่พ่อ
หาตำราเหมือนเดิมครับรอ
ไปหาพ่อมาหาแม่หาพ่อมันก่อน
รอพ่อซักหาตำราก่อน
เอาเบาเท่า
ครับพ่อ
มาเห็นมาเห็นโค้งสุดท้ายบ่ อันอันงวดที่แล้วโค้งสุดท้าย
เด่นเล่นบ่พ่อ
โอ้เห็นแต่ว่าหา
อ่า
อืม
มื้อนั้นกับพ่อใหญ่เพชร
แต่ว่า อัน อันพหัสมันมักแต่ตัวนี้นี่แหละ
หาเก้านี่เต้
ห้าเก้านี่
ครับแต่ว่าโค้งแรกพ่อย่ำไงก็ย่ำให้ผมอยู่หนึ่งเก้านี่เห็นว่าให้ผมขีดนี่ตัวแดงๆเนี่ย
โค้งสุดท้ายสี่ตัว แม่นแม่นก็ย่ำอยู่ เออ เพราะว่ามันติดหนึ่งก็เลยเอาหนึ่งเบิดนั่น
ครับ อืม
แต่นี่ก็ ยังบ่มีอยู่มันโค้งสุดท้าย
อ่า ครับ
ยี่สิบห้าตัวพุ่นเด้โค้งสุดท้าย
อืม ครับ
โอ้
บาดนี้เอานี่มาดึง
ตัดมา
อันหกบ่มี หกบ่มีเจ็ดบ่มีแปดบ่มีมีแต่เก้าตัวเดียว
ครับ อืม ครับ อืม
บาดนี้เก้าเก้ากับเก้าหน่วยพร้อมเก้าหลักสิบนั่นดิ
ครับ
พาพาออกเลย
อืม
ตัวอย่างมันหนึ่งหนึ่งเก้าสามเก้าสี่เก้า
ครับ
ห้าเก้านะทุ่มขีดไป
ครับ อ่าเอาพ่อ
ก็เลยได้สี่ตัว
อืมค่ะ
ไอ้พ่อใจชุดใดก่อนมื้อนี่
สี่ตัว สี่ตัวเอาเต็มเอาเต็มเ
เอานี่พ่อ เอาเต็มเล่น
เอาชุด
ลย
พ่อ
เต็ม
ทั้ง
ชุดเต็มเฮงสิบ่พ่อ
แมนแมนทั้งบนทั้งล่างเลย
อืมเอา
มีเพชรให้พ่อออมได้เป็นบ่พ่องวดนี้
เดี๋ยวต้อง ต้องเบิ่งพอมันก่อน
ครับ
โอ้ตำรา
ตำล่า
ตำราผีบอก
ห้า เก้าอันนี้บาทนี่บ่มีสิบมีหน่วยเดิบาท
ครับ
ก็มันสิ หลายเด้อบาทนี่ เดี๋ยวสิเฮ็ด เฮ็ดให้ดูเฮ็ดให้ดูดอก มันเป็นเลขติดบน
เลขติดติพ่อป่ะเนี่ย
เออบ่มีสิบมีหน่วย
ติดบน ครับ
อืม
ประกบนี่ อัน สาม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 เก้า
ครับ
มาได้กลับเก้าตัวเป็นเท่าไรเก้าตัว
เก้าตัวค่ะเป็นสิบแปดค่ะพ่อ
นั่นละนั่นละ บนอย่างเดียวต้องต้องไล่ต้องไล่สากร
ครับ
ต้องไล่สากร ห้า สามห้า
สี่
สี่ห้าหก
ครับ
เอาโอ้ยบ่แมนบ่แมน มัน มันต้อง กลับพร้อมตัวมันจังครบ
กลับให้เพิ่นกลับเอาก็ได้เพอมันจะหลายมันจะเป็นหลายเดี๋ยวเพิ่นไล่
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวสิตัดเดี๋ยวสิตัดตัว
ครับ
สิตัดสิตัดให้
อืม
สี่ห้า บาทนี้สีเด่นสีเด่นมันสิมีตัวเด่นอยู่
ครับ
สามห้าห้าสามสี่ห้าห้าสี่
ครับ
ห้าห้าหกหกห้า เจ็ด สามสาม
เสียเงินตื่มเด้อข่อยเด้อเจ้าอย่าเฮ็ดพุ่มซีซุ่มซีเด้อเจ้า
เจ็ด เจ็ดสามสามเจ็ดเจ็ดสี่บ บเสียบเสียรอบนี่ บ่มีเสีย
เจ็ดหก
ท่าน
อืม
หูดสิบไว้บ่มีเสีย เก้าสามสาม
เก้าสาม จังไดปู
เก้า
อู้คุณนะสูตรของภาษาบ่ต้องห่วงเขาว่าเอาสองหน้ากระดาษก็ได้ท่าน
เก้า สี
เอฟซี
่สี่เก้า
ว่า <laughs> นะว่า
เดี๋ยวรอติดตัดอยู่เดี๋ยวรอติดตัด
อันนี้ อันนี้พ่อซักเขียน
เก้าหก
ชุดเต็ม
หก
เขียนชุดเต็มพี่น้อง
เก้าสุดเต็ม
ค่ะ
พอเพิ่นจะตัดให้เด้อครับเพิ่นเขียนกลับไปให้นำ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้าสิบแปดตัว
ครับผม
สิบแปดตัวบน
สิบแปดตัวบน
เบ้อ
สิบแปดตัวบนเด่นมาแล้วเด่นมาแล้ว
ค่ะ
ครับ
ไปแล้ว ที่บ่เห็นนะบาดเอา ไอ้บาทนี่เอางวดนี่
ครับ
ศูนย์หนึ่งสอง เก้า เอาไปดึง เอาไปดึงบนเอาไปดึง
ไปดึงศูนย์หนึ่ง ดึงบน
โอ้ดึงบน
บน
ครับ
ศูนย์ไม่มี
ศูนย์ไม่มี
ศูนย์หนึ่งสองเก้า
สองเก้า
ศูนย์หนึ่งสองเก้าไม่มีศูนย์หนึ่งสองเก้าไม่มี
อ่า ไม่มีตัด
ค่ะ
ศูนย์หนึ่งสองเก้าไม่มีศูนย์หนึ่งสองเก้าไม่มีศูนย์หนึ่งสองเก้าไม่มี
อ๋อ
ก็สิเหลือคู่เดียว
เหลือติดเก้า
โอ้เหลือ
เหลือติดเก้า
โอ
อ่าเอาท่านผู้ชมชุดบน
้ เหลือหกคู่
เหลือหกคู่เด่นเด่น
อ่าเดี๋ยวพ่อ
เด่น
เหลืออยู่หกคู่
เหลืออยู่หกคู่เนาะพ่อ เหลือเด่นบน ครับ อ
อืมื
ม อันนี้ชุดบนป่ะพ่อ
เน้นให้สามคู่ โอ้เน้นเก้าหกเลยเนาะ
ชุดบน
ตัวตัวเด่นตัวเด่นเด่น
อ่า
ตัวเด่นเด่นเก้าหกสามเม็ดเหลือสามเม็ด
ครับผม
ค่ะ
ครับ
เหลือหกเก้าสี่เก้าสามเก้า
อันนี้เฉพาะบนอันนี้
ค่ะ
อ่าล่างเอาเดี๋ยวล่างพ่อเอาใบไม้บ่ล่างมีหลายตัวบ่
ล่าง ล่าง
ล่างคันมีหลายเอาใบไม้
บอบอได้ได้ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยุ่นมาพ่อเอาครับผม
ล่าง
ล่าง
เบิ่งนำแน่บัดนี้เป็นแต่ได้เงินได้ทองบ่คือขีดขาคักแน่อีพี่
เด่นมาแล้วเด่นมาแล้ว
ครับ
อืม
สามเม็ด
เอาเป็นมาแล้วคือขีดสองคือขีดหกเข้า
โอ้ ล่างสี่ศูนย์
สี่ศูนย์
ตัวเดียว
สี่หนึ่ง
แห้งตัวนี้แห้งก็เขา
ที่
แห้งก็เขา สามตัวนี่
เฮ้ยเปิดลักซี่ข่อยอยู่ไสนี่คือบ่มีจักตัว
อู้อันนี้ล่างอันนี้บนนี่นี่
ติ
อันนี้บนนี่ล่างนี่
ครับ
โอ้เอาเฮ็ดมาซั่น อย่าเฝ้านั่นเด้อให้เพิ่นตัดซะก่อนเด้อ
ครับพ่อต่อชุดบนมันคัดให้เลยได้พ่อ
เออ
เก้าสามสามเก้าเก้าสี่สี่เก้าเก้าหกหกเก้าว่าสมาสามคู่เท่านั้นพี่น้อง
เดี๋ยวเพิ่นสิว่าให้ดอก
โอ้ ล่างเลยเน้นซี่เลยบ่ค่ะพ่อซัก
อันนี้ชุดล่าง
เออ
แมนแมนแมน
ลูดสี่
กลับบ่ค่ะนี่
สี่เก้าไม่ต้อง
เดี๋ยวเพิ่นสิตัด
ไม่ต้อง
กลับ
โอ้
กลับ
เดี๋ยว
ชุดล่างไม่ต้องกลับ
เพิ่นสิขีดให้ตัวใดเป็นตัวใด
วิ่งสี่ ล่าง
เอ้าแต่กี้คือว่ามีซีซีนำ
สี่หลักสิบ
หืม
คือว่ามีซีซีอยู่นี่
นั่นดิแม่นยังแต่
สี่หลักสิบ
สองตัว เจ้
สี่หลักสิบ
อืม
อืม
บาทนี่ที่นี่ที่นี่
ครับ
ที่ไหนล่ะพ่อ
ที่นี่ที่นี่เดี๋ยวดูก่อนไปใส่เหลา
เพิ่นสิตัดให้แล้วแม่บัดนี้มันสิเหลือจักคู่
บ่มีตัวนี้
มีอยู่ในหั้นอันมีใบหลายๆใบก็ให้เราจักใบแหน่อันใบใบอัน
ชุด กระดาษป่ะพ่อ
สกระดาษนี่แหม
อืมชุดบน
มีอยู่มีอยู่
ชุดบนเด่นเก้าด้วยพี่น้องเด้อชุดบนเด่นเก้าครับ เก้าสามสามเก้าเก้าสี่สี่เก้าเก้าหกหกเก้าครับชุดล่างนี่ครับสิบล่างสี่ครับสี่หลักสิบ
บ่บ่อยู่ อยู่นี่บ่อยู่บ่อยู่นี่
พอพนรูดหลักสี่สี่ศูนย์หอดสี่เก้าเอาเดี๋ยวพอสักจะ คัดให้
ตามไปดูก่อน
ตามไปดูอีกว่าพ่อ
อืมยังบ่ทันหมดเอกสารเพิ่น
เอาชุดล่างพอสักตัดให้เอาสี่ศูนย์ตัด
อ๋ออย่าลืมพ่อใหญ่เพชรเด้อเราสิด่าพ่อเด้อเจ้าเป็นผู้นับเพิ่นเด้อ
สี่สองตัด สี่สามสี่สี่ สี่ห้า สี่หกนี่ตัดครับท่านผู้ชมสี่แปดตัด เหลือสี่เจ็ด
เหลือสี่เจ็ด
สองกาเลย อืม
สี่เจ็ด
สามกาเพิ่นเถอะ
สี่เก้า สี่หนึ่งเหลือสามคู่เอา
เอาเป็นจั่งใดพี่น้องบาด
อืมค่ะ
อ่า
ตัวนี้คือ
เอาพ่อ ตัวเน้น
สี่เจ็ด
คือเน้น
อ่าท่านผู้ชม
สี่เกียรคือเน้น
ขีดสามขีดเลย
ครับ
สี่เกียรคือเน้น
ค่ะ
ครับพ่อ
โอ้ซ้ำมีสามตัว
เอาใส่โลโก้พอสัก
สี่เกียรนี่คือเน้นแล้ว
อืม นี่ครับพอสัก เอาบานนี่
สี่เจ็ด
แคปหน้าจอท่านผู้ชมครับพอสักให้ชุดบนล่างตรง
ตัวแน่นแน่น รอบนี้ แต่ว่าที่แน่ๆคือฟันฟันสากรยังหาแน่น
ๆวิ่งสี่เล่นมาพ่อ
ค่ะ
ราคาตัวนี้
เอาท่านผู้ชมครับพอสักนะครับเนาะสิบหก พอคอนะครับผม
ฝากไปผู้มีบุญคุณฝากไปให้ผู้มีบุญคุณ
อ่า ครับผม
เอาไปเล่นเอาไปเล่น
<laughs> ครับชุดบนพ่อศักดิ์พี่น้องครับเด่นเก้านะครับเนาะนี่ครับชุดเต็มพ่อเพิ่นเพิ่นเขียนให้เบิ่งสูตรตัดมาแล้วเหลืออยู่สามคู่ไปกลับก็จะเป็นหกคู่
ดูนี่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 ก่อนดูนี่ก่อน ศูนย์ตัวเดียว ออกยัง
ออกศูนย์สาม
หนึ่งกับสอง
ออกหนึ่งศูนย์บอกว่า
ห้าตัวเดียว
ห้าแปด
สองศูนย์กับสอง
ศูนย์เก้า
ศูนย์กับห้า
ศูนย์หก
ศูนย์กับสาม
ศูนย์สอง
เก้าเม็ดเดียว
มาเก้าสอง
หกกับแปด
มาหกหนึ่ง
ห้าเม็ดเดียว
ครับมาห้าสาม
หนึ่งกับเก้า
มาหนึ่งสี่
สี่กับห้า
มาสี่สอง แปดตัวเดียวแปดสาม
แปดตัวเดียว หกกับเจ็ด
เจ็ดมาเจ็ดห้า
ห้า
มาห้าศูนย์หนึ่งสองสี่มาหนึ่งห้า
หนึ่งสองสี่ สี่กับเจ็ด
มาเจ็ดศูนย์หก
หกตัวเดียว
มาหกสี่
ศูนย์กับเจ็ด
มาศูนย์แปด
หนึ่งตัวเดียว
มาหนึ่งสี่
ห้าตัวเดียว
มาห้าแปด
หนึ่งสี่แปด
มาสี่เจ็ด
สี่เก้า
สี่กับเก้ามาเก้าสอง
แปด
แปดตัวเดียวมาแปดศูนย์
ห้า
มาห้าห้าหก
หกกับเจ็ด
มาเจ็ดสาม
เก้า
เก้ามาเก้าเก้าพ่อ
เจ็ด
เจ็ดมาเจ็ดหนึ่ง
หก
หกมาหกห้า
สี่
สี่ล่างตัวเดียว
สี่เจ็ด
สี่เจ็ดนี่เลยมันพ่อเอา
โอ้
วงวงไว้แล้วสี่น่ะ
ค่ะ
วงมาแล้วสี่พี่น้องงวดนี่ ล่างสิบล่างสี่แล้วพี่น้องเด้อเอาครับ
ล่าง สิบสิบล้วนล้วนสิบล้วนล้วน
เอาพ่อสรุปให้เอฟ ซี ครับบนเด่นเก้าพี่น้องเก้าสามสามเก้าเก้าสี่สี่เก้าเก้าหกหกเก้าครับเหลือสามคู่ไปกลับก็เป็นหกคู่พี่น้องครับชุดล่างครับพอคุณมาสี่หลักสิบล่างวิ่งสี่ได้เลยครับ ตั้งแต่สี่ศูนย์หอสี่เก้าพอเพิ่นตัดให้เหลือสี่หนึ่ง ครับสี่เจ็ดสี่เก้าเน้นที่สี่เจ็ดได้พี่น้องเด้อเหลือสามคู่นี่ครับพอสักเขียนสูตรให้เบิ่ง
บนสามคู่
ล่างสามคู่
ล่างสามคู่
ครับเอาพ่อขอบคุณพ่อศักดิ์
ฟันฟันฟัน
ท่านผู้ชมนะครับเนาะครับผม เอฟ ซี ถามเขามาหลายนะครับเนาะขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องพ่อใหญ่แม่ใหญ่อายุมั่นคนยืนขอบคุณพ่อศักดิ์พี่น้องให้พ่อศักดิ์สุขภาพแข็งแรงนะครับท่านผู้ชมเอาพ่อหวัดดี เอฟ ซี ให้ไงนะครับผม
หวัดดีหวัดดีหวัดดีเอาไปั
คร บ
โศกเอาไปโศกเอาไปลาบ
หวัดดี ครับผม